ถอดบ้างถอดบ้าง
เห็นไหมคนอื่นเขาถอดกันผมเอา
อันนี้แปลกกว่าเมื่อกี้
เห็นม้าคนอื่นเขาถอดกันเราต้องถอดบ้าง
เออ
ฝากไม้ด้วยได้ไหมฮะ
เป็นไงเห็นสองทีมเมื่อกี้เขาเล่นกันไป คิดว่าเราจะสามารถเอาชนะได้ไหม
คือเมื่อกี้แบบว่า เออ ผมอยากเล่นเลยอะ คือหมายถึงว่าคือว่าอยากรู้มันยากขนาดไหนไง
เออเออ
อ๋
เออ
เออ
อ
มันดูจะแบบแต่ละทีมก็ดูแบบยากต่างกันนะ เพราะว่าอย่างอย่างทีมเมื่อกี้ก็หาแก้วของเรา
อ่า แต่ว่าทีมผมผมคุกคีกับแก้วนี้มาแบบนานมากแล้วใช่
อ่าถูกจริงๆ station ที่เราถนัดที่สุดต้องเป็น station เมืองของเราเอง
ใช่ ซึ่งผมเลยจะส่ง AA ไป station นี้
เออเพราะเขาถนัด
ได้ได้เออ
โอเค โอเค มา next พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วทีมงานจะเวลาเมื่อเจ้าเมืองคนแรกขี่หลังไปครับ เจ้าเมืองคนแรกขี่หลังได้เลยครับฝือปั๊บปั๊บจับเวลาครับพายเอไปที่ station ของตัวเองครับนี่ แล้วมาดูครับว่าเอจะต้องประกอบแก้วของใคร
อ่า
ของพี่ฮาร์ทครับ เอาแล้วครับนี่ครับนี่เอเขาเป็นคนที่คลุกคลี
อันนี้หายากนะบอกตรง
หัวใจเอหัวใจหัวใจหัวใจ
เขาเป็นคนที่คลุกคลีอุ้ยหาเร็วมาก
ฮะ
เฮ้ย
ครับ เทคนิคคือเริ่มจากหาแก้วก่อน
ไม่เพราะเอเขาแบบว่าปิดตาแล้วเขารู้เลย
ใช่
โกงไหมเนี่ยใช่เหรอ
หุยเฮ้ยเร็วมาก
เฮ้ย เฮ้ย
เร็วมาก
เฮ้ย
เร็วมากกลับเมืองเลยเฮ้ย
เฮ้ย ทำมันเล่นไป
เอาแล้วไง ไม่ธรรมดาครับ
พี่เอาใครพี่มาเอาไง
ไม่ธรรมดาครับม้าคนต่อไปคือม้าคริสครับอันนี้ เอ้ยไม่ใช่
มาคริสมาคริส
เป็นเจ้าเมือง แล้วมาคริสก็ไปที่ keychain แล้วมันต้องประกอบ keychain ของใครครับ อันนี้ random มาแล้วเหรอฮะ น้องชายครับ
เดี๋ยวนะ
เอาจับไป
เฮ้ย ล็อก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 
โอ้ เอาแล้วอุ้ยหาเร็วมากอ่ะ อันนี้หามั่วป่ะครับเนี่ยน้องมาร์ค เฮ้ยแต่หาจริงครับ
พี่มาร์คช้าให้หน่อยได้ไหมผมอายแล้ว มันจะแปลกๆแล้วไง
ไม่เป็นไรทีมเราเล่นคนแรกไง
โอเค
มาเขาใส่ไปสองสามอันแล้วพีมดูดิ
เออ การประกอบ keychain
ผมทำไม่ได้จริง ผมว่าผมนิ้ว นิ้วผมใหญ่เว้ยเอาจริงผมเลยทำไม่ได้
ว่าแผลไว้แล้วพี่มาร์คเขามือเล็กไง
เออ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย ถูกแล้ว เอ้า
ฮะ
ทีมทำไมอะทีม
ฮะ ถึงกับแพ้
โอ้เสร็จจริงครับ วันนี้เสร็จจริงครับ
มาแล้ว
ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ เออ แล้วน้องไทยต้องประกอบ กระถางของน้องเน็กบ้าไปแล้ว
โอ้โห โอ้โห
เจอแล้วครับ แล้วเจอกระถางน้องเน็กแล้วครับ
เต็มเต็ม
เอาแล้วแล้วหมาก็ให้กำลังใจอย่างห่างๆ เพราะว่านี่คือกระถางของเรา โอ้โห แล้วก็ใส่แท็กดูเหมือนทีมนี้ทำได้เร็วมากทำได้เร็วมาก เสร็จแล้วใช่ไหมน้องไทยสุดยอด เออ
โอ้โห
แล้วกลับเมืองครับ โอเค เออ ทีมงานหยุดเวลา ขอเสียงให้กับทีมช็อกโกแลตแฟคทอรี่คือ เดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตทีมงานนะครับ
โคตรเร็ว
รวบรวมคะแนนแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ไม่ต้องรวบรวมก็ได้พี่
ทุกคนก็ฮอตอะไรนะ
มันเอาที่สุดท้าย
ไม่ไม่ต้องรวบรวมก็ได้พี่
เอาสุดท้ายตั้งไว้ก่อนเลยได้ไหม
อ๋อ นี่คือเราคิดว่าเราจะโหลเหรอ อาจจะไม่ก็ได้เฮ้ยโอ้โห
ผมไม่โหลเลยพี่ท็อป
คือช่วงเวลาแบบมันอาจจะแบบ
ไม่พี่เอาอะไรมาไม่โหลก่อน
อะไรมาไม่โหลแต่เดี๋ยวเราขึ้นให้มันเป็นทางการ
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวขึ้นให้มันเป็นทางการนะฮะไม่แน่ว่าอาจจะที่อาจจะเฉือน
โอเคโอเค
อาจจะมีปาฏิหาริย์
คือคือที่หนึ่งเนี่ย ที่แน่ๆเนี่ยที่หนึ่งคือเอ่อน่าจะเป็น Chocolate Factory แล้ว เพราะว่าทำแต่ละ station ได้เร็วมาก
อ่า
แต่ว่าตอนเนี้ย Forest กับหนุ่มคีเชนเนี่ยอาจจะสูสีกันอยู่นะฮะ
ผมผมว่าไม่นะพี่
ผลคะแนนออกมาแล้ว
ไม่น่า
ไม่เหรอหมุน
สูสีไม่น่าเท่าไหร่พี่
เอาอย่างนี้ที่สองกับที่สามห่างกันนาทีเดียว
นาที
นาทีเดียว
ทีม แก๊งดอกไม้เขาน่าศึกไปสอง
แค่นาทีเดียวเอง
นาทีเดียว
อันแล้ว
ครับ
อะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตประกาศทีมที่ได้ที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ นั่นก็คือบ้านของ Chocolate Factory 1นาที 53 วินาที
เย้
จริงจริง บ้านนี้เขาทำเร็วมากอะเพราะว่า โอ้โห 1.5453 ประมาณนี้นะครับ แล้ว
อันอันอัน
station แรกทำเร็วมาก station change ก็ทำเร็วมาก
อันนี้คือเรียงยังนะครับ อันนี้เรียงยัง
ยังไม่เลี้ยง ยังไม่เลี้ยงประกาศเฉยๆ
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
ยังยัง เรียงลำดับมาแล้ว
อ๋ออ๋อ อะไรก็พลิกได้
ไม่มี spoil ไม่มี spoil ฮะยังไม่มีพลิก
ไม่เลียงแบบไม่
ไม่มีพลิกเอ้ยไม่ใช่อาจจะมี และทีมที่ได้ที่ 2 ครับทำความเร็วไป 3 นาที 43 นาทีครับ คือบ้าน
โอ้โห
คีช็อปครับผม
เฮ้ย
ที่สองเหรอ ที่ 2 คือบ้านคีช็อปครับ
อ้าว
ที่ 2 คือบ้านคีช็อปฮะ
จริงไหมเนี่ย
เพราะฉะนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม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 ่
ไม่ไม่ไม่ พี่พี่
อันนี้ flower
ครับ ครับครับ
เฮ้ย
ผมว่า
this is
ถ้าอย่างนั้นโพยอาจจะผิดฮะ
ผมว่าผมทุกคนประท้วงได้นะ
ผมว่าโพยอาจจะผิดฮะ ผมว่าที่สองน่าจะเป็น flower shop
ใช่
อ่าอันนี้ค่อยคุยกันได้หน่อ
นะฮะ อ่า
อ่
ย
I'm sorry bro
า
ตกใจ
เฮ้ย
I'm sorry bro
ก็อันนี้ไม่เหรอสามจุดสี่สามนี่สี่จุดห้า
No I'm give up give up
I'm sorry
แต่ว่าเมื่อกี้แต่ว่าใน
คิดว่าบอยเหรอ
yeah
นี้มันเป็น Key Shop แต่จริงๆแล้วเป็น
No no not real
เป็น flower shop
อ้าว
งั้นผมขอประกาศแล้วกันทีมที่ได้ที่โหล่ได้แก่ Key Shop ครับ 4 นาที 51 วินาที
ไม่จริง ผมคนเดียวก็สองนาทีแล้ว
เพราะฉะนั้นครับ
เฮ้ยมาโคราชมาโคราชดูอะไรครับ ดูอะไร
ไม่จริง
เพราะฉะนั้นครับ Lock and Love Shop นะครับ
จริงจริง
ต้องมาอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็โดนเพื่อนๆทั้ง 8 คนทำโทษครับ โดยวันนี้จะถูกปลดออกจากการเป็นหัวหน้าเมือง ถูกปลดออกจากการเป็นเจ้าเมือง
อ่า
แล้วต้องมาให้เพื่อนๆเนี่ยแต่งตัวตามสไตล์
อ๋อ
อ๋
ได้
คือสี่คนนี้อยู่เฉยๆอย่างเดียวเลยแล้วเพื่อนๆจะจับแต่งยังไงก็ได้
อ
เชิญไปเอาเสื้อผ้ามาได้เลยฮะ
ผมผมจองเบอร์สี่คอปเปอร์
โห
เลขหนึ่งให้เปิ้ลเลยนะครับโป้
เดี๋ยวสองเหนียวเปอร์
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งสวนลุมไปไหนวะเนี่ย
นี่คือ punishment ครับ
เฮ้ยมี tiger ด้วย
ผมแม่เสือสาว
ถ้าพีมใส่นี้มันจะ crop ไหมเนี่ย
อันนี้เปอร์คอปเปอร์
มีหนวด
อันนี้คอปเปอร์
ผมพอเดาออกว่าผมจะได้ใส่อะไร
ไม่เพราะเพราะวันนี้เคเดนมาไง
อ๋อ
จะได้ให้เคเดนดู
เคเดนมา เจอเจอเคเดนไหมอะ tiger
อันนี้คืออะไรอะ
ทำไมพีมใส่
สี่คนนี้
สี
สี่คนนี้นี่อดมีปากมีเสียงเลยต้องโดนเพื่อนๆ แต่งตัวเท่านั้น
ครับผม
อ่า
คลิป
ต้นไม้
คลิปฮาโลวีนล่าสุดผมก็ดูอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าวันนี้ไม่แต่งหน้าก็โอเค เพราะว่าตอนนั้นที่โดนทำโทษไปก็คือหน้าดำ
ผมว่าจังทีเหมาะกับสิ่งนี้
ต้นไม้เหรอ
ใช่
เออต้นไม้อะตลก
พี่มานี่พี่มานี่หน่อยพี่มานี่พี่มานี่
อันนี้อะไรอะ
นะจอ
ได้
อุ้ย
อันนี้ก็ดู
นี่ไงอะชุด
ผมว่า
ซูโม่
ความยาวได้อยู่นะ
เออ เพราะว่าพีมสูงไง
ไม่เดี๋ยวมันเดาได้ให้พีม
ถ้าความยาวได้ผมว่าไม่เอาผมดีกว่า
พี่เป็นฤาษีดีกว่า
ฤาษีนี่
อันนี้ได้เลย
เอจะเอานี้มาให้ใครฮะ
ให้กุ้งขุนพลดีกว่า
มา
มามาแต่งตัวดิแต่งตัวดิ
แต่งตัวได้
พีมพีมเท่านี้ ผมต้อง
เป็นไร ขี่ม้าส่งเจ้าเมืองนี่มันทำร้ายกันจริงๆเอาไม่ใช่ให้น้องพี่หมาไปให้เปอร์แทน
คุณจะเอาใครก่อนหรือว่า
เสือ
ใช่ไหมโอเค
ใส่
คุณจะเอาแต่งพร้อมกันเลยไหมพี่ท็อป
เอาเลยเหรอ
แบบ
ใช่ไหม
อันนี้ก็แต่งได้เลยป่ะครับ ผมจะสวมยังไง
ใส่เลยอะ
หนวดอะมันต้องมีหนวดด้วยหนวดหนวดอยู่ไหนหนวดเอาหนวดก่อนหนวดหนวดหนวดก่อนหนวดก่อนหนวดก่อน
เจือนมอวะเจือนเจือนมอวะ
เรามีชุดต้นไม้ ชุด lobster ชุดซูโม่ ชุดฤาษีดีนะเปอร์ไม่แพ้ไม่งั้นได้ชุดน้องแมว มีชุดน้องแมวไงเอาแต่เปอร์แพ้อยู่ทีมแพ้ดีกว่าเอากระถูแมวอยู่ไหนเนี่ย
ผมว่าอันนี้อันนี้เข้า
เป็นซูโม่แมว
ต้นไม้อะน่ารักบอกแล้วต้นไม้โดนแกล้ง ต้นไม้พอดีใจเลย
อ่า
ไอ้น่ารักอะ
สังถือถือ
อ๋อมีพอไม่ถือ
หมูจังน่ารักไหม
ด้วยน่ารัก
หมูจังกลายเป็นอะไรอ่ะ
ต้นไม้
ต้นไม้
กลายเป็นต้นจังอย่างสมบูรณ์แบบ
กลายเป็นต้นจัง
ต้นไหนที่บินได้
จังเปอร์ครับนี่ด้วยครับ นี่ครับ
ใส่คู่กันใส่คู่กันชุดชุดชุดอันนี้ไซส์เล็ก ๆ นะครับ
ฟิวชั่นครับเป็นซูโม่แมวครับวันนี้เราจะอดเป็นเจ้าเมืองหนึ่งวัน เพราะว่าเราแพ้ เราต้องประกอบอาชีพอื่น ๆ ใน NPP City แทนนะครับ โอ้โห
จังแกล้งน้องเอจังโอ้ยแต่ละขุนโลกใครแกล้งขุน
เรายิ่งกว่าวงเขียวอีก
อ้า
นี่ใครพี่ขุน
อุ้ยพี่เหมือนมากเลยว่ะ
ขุนสเตอร์
คุณสเตอร์
เหมือนมากเลยอันนี้จังทรีครับจังทรี
จังทรี ดีว่ะ จังทรี ปกติเราจะมีจังที แต่ว่าคนนี้เป็นจังทรีนะครับ
โอ้ยฤาษีเหมือนว่ะ
ไปมิลานมากลับเป็นนี้เลย คุณเป็นใครเนี่ย
ฮะ
คุณเป็นใครเนี่ย
แป๊บนึงใส่แขน
ใครนะ
ผมเพิ่งไปปารีสมาครับ
เอา
เออ
คุณว่าถ้าเขาเห็น
เพิ่งกลับมาจากปารีส
คุณคุณว่าถ้าเขาเห็นผมจะได้ไป
เดือดนั่นเอง
เหมียวเปอร์เวอร์ชันซูโม่อะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะให้คนที่แพ้ทั้ง 4 คนนะครับ ออกไปทำท่าตาม character ที่เราได้รับทีละคนโอเคนะเป็นการลงโทษอะทุกคนขยับลงมาหลังนิดนึงทุกคนขยับลงมาหลังนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ผู้แพ้ทั้ง 4 ออกไปโพสท่าตรงกลางนะ mark ดำนี้ mark นี้เลย mark นี้เลยอ่าเฮ้ย
จังจังทำไมร่วงจัง
ร่วงนะฮะไม่ไม่ร่วงครับอ้าวใครต่อไปโพสต์ก่อน
ฤาษีใช่ไหม
คนแรก
เฮ้ยโหยดีกว่า
ได้แก่
จ่องไว้
พีมไป
ฤาษีพิมพ์ โอ้วันนี้เราก็จำศีลอยู่ในป่ามานานเหลือเกิน ถึงแม้เราจะเด็กที่สุดในวง แต่เราแก่ชันสานัก
นี่ไงนี่ไงเราเป็นเนื้อเรื่องเลยเอาเป็นเนื้อเรื่องเลยเชื่อมโยงเชื่อมโยง
ว่าแล้วก็เต้น
ไปป่าไปป่า
เต้นเพลงบีบีแบบชุดฤาษีโชว์ซะเลย five six seven eight B B B the bus เอ้ยโยโย่
สีผิวจังอะ
แล้วไงเรื่องราวเป็นไงต่อ
เรื่องราวฤาษีเนี่ยไปเจอต้นไม้
ฤาษีพำนักอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่
อ่า
โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า ต้นไม้ต้นนี้ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดา
เพราะต้นไม้ต้นนี้ออกลูกเป็นกุ้ง
ฮะต้นไม้ต้นนี้ออกลูกเป็นกุ้ง lobster ยังไงล่ะ oh my god นี่คือจันทรี
แล้วแล้วแล้วเรื่องราวนี้ก็จบลงแล้วไม่มีแล้ว
เอ้าอ้าวจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
เอาแล้วอีกคนนึงอะ
อีกคนนึงไม่มี
อ้าว
แล้วหลังจากที่ฤาษีบำเพ็ญเพียรมานานนับ 50 ปี เขาไม่เคยพบเจอใคร แต่วันหนึ่งนักซูโม่จากต่างแดนก็ได้มาเยี่ยมเขา นักซูโม่คนนี้มีชื่อว่า เหมียวเปอร์ แล้วเขากับฤาษีก็ขอทำการประมือวัดพลังกัน แล้วเป็นการต่อสู้กันระหว่างนักซูโม่และฤาษี three two one fight เอาแล้วครับนี่ครับต่อสู้ แล้ว lobster ก็ยืนเชียร์แล้วต้นไม้ก็ยืนเชียร์แล้วทุกคนก็ยืนเชียร์แล้วนักซูโม่ก็วิ่งไล่วิ่งไล่วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาแบบหนังอินเดียโอ้โดนเลยครับ KO แล้วเรื่องราวจบยังไงน้องไทยจบยังไง
จบที่ว่า เฮ้ย เพื่อนช่วยด้วยดิ ที่เหลือเนี่ย ผมโดนคนเดียวเลย
อ้าวเดี๋ยว
จบที่ว่า
เห็นคุณอยากให้มันเป็นเรื่องราว
อ๋อ โอเค โอเค
อ่าเอาไปนว่าเรื่องราวก็จบลงโดยที่ทั้ง 4 คนจับมือกันแล้วอยู่ที่ริมแม่น้ำอย่างมีความสุขใน NPP City จบบริบูรณ์
แล้วก็
โอ้โห แล้วเนี่ยให้พี่ทำเป็นเรื่องแล้วพอเรื่องจบไม่ลง ไทยก็ไม่ช่วยพี่จบเลย
I'm sorry big bro
เอ อเอาว่าขอเสียงให้กับทีมที่โดนลงโทษครับคีช็อปคีเชนแล้วเป็นลัคกี้
ขอบคุณครับ
โอ้โห นะ เอาเป็นว่า โอ้โห เกมนี้ก็ผ่านไปอย่างสนุกสนานนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีโชว์สุดพิเศษ จาก BUS Because of You I Shine ทั้ง 12 คนนะครับ วันนี้ขนบทเพลงมากี่สิบบทเพลงครับน้องไทย
เอ่อสามเพลงครับ
สามเพลง
ใช่
งั้นไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ครับเชิญครับ
เฮ้ย
ขอเสียงกับบัส
เดี๋ยวกลับมานะครับ กลับมาให้เดี๋ยวกลับมา
โอ้โห
บายครับ
เนี่ย แล้วพวกเขาก็ได้เปลี่ยนชุดอย่างมีความสุขนะครับ
คุณ คุณ